สวัสดีค่ะ ช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ย่าจ๋าก็จะตัดผัก สลัดให้ลูกค้านะคะเขาสั่งไว้เมื่อวานตอนเย็นนะคะ นี่ค่ะโซนนี้ก็จะโตและเบียดกันนะคะ ที่จริงพุ่มเขาใหญ่ใหญ่มากเหมือนที่ย่าจ๋าให้ดูในกระถางแปดนิ้วนะคะ เป็นพันธุ์เดียวกันแล้วเขาจะใหญ่มาก แต่เขาใหญ่ไม่โตไม่โตไม่เท่ากันนะคะ โซนนี้คือก้าผักเขาไม่สมบูรณ์ตั้งแต่ตอนแรกค่ะ อ่าโซนนี้ก็กำลังเริ่มโตนะคะ มันก็จะโตไล่ๆกันมา ตอนแรกเขาก็จะเล็กๆแบบนี้ค่ะ อันนี้แดดเริ่มออกแล้วเจ็ดโมงกว่าแล้ว นี่ค่ะ โซนนี้ ก็จะเป็นแบบ อ่า ต้นเริ่มโต เต็มแปลงนะคะ ตอนแรกเขาจะห่างๆใช่ไหมคะ ที่ย่าจ๋าลงคลิปไปแต่ละรอบ เขาจะห่างๆโบ๋ๆ แต่ตอนนี้นะคะ โซนนี้เขาจะเริ่มโตและเบียดกันย่าจ๋าจะเลือกต้นที่ เขาโตออก เว้นช่องว่างให้เขาต้นอื่นได้โตนะคะ ได้เบียดกัน ย่าจ๋าก็เดี๋ยวมันมือเดียวมันตัดไม่ถนัดนะคะ เดี๋ยวย่าจ๋าจะขอตัว ให้ดูคลิปแค่นี้นะคะ วันนี้มาสั้นๆ มาสั้นๆดูผักสลัด ในแปลงของย่าจ๋าที่เหลือนะคะ สองแปลง มีแปลงนี้กับแปลงนู้นนะคะ นะคะ สลัดสีเขียวนะคะ เดี๋ยวย่าจ๋าจะ พาไปดูแปลงนู้นหน่อยหนึ่งต้นนู้นต้นนู้นตัดให้ลูกค้าไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่าเขา อ่าเนาะมันยืดนะคะ มันต้นโตแล้วมันยืดคือก้าเขาหมดอายุแล้ว นะคะ แต่เขาสวยนะคะเรดปัตตาเวียค่ะ ถ้าจะตัดได้ก็สามต้นเนี้ยค่ะ ตัดได้ เพราะลูกค้าต้องการสีเขียวสีแดงเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ยายจ๋าพาปลูกก็พาดู ผักสลัดที่ยายจ๋าจะตัด ให้ลูกค้าวันนี้นะคะ ดูเรดปัตตาเวียค่ะ ต้นเขาโตแต่เสียดายว่าก้าเขาแบบ เยอะอายุเยอะแล้วยืดนะคะ เวลาเวลายายจ๋าเอามาลงคือ คือถ้าเกิดเอาไปลงสวนนู้นอาจจะไม่ได้ต้นใหญ่ขนาดนี้ เพราะว่าเราดูแลได้น้อย แต่ส่วนนี้ เราดูเราดูแลใกล้ชิดได้นะคะเพราะอยู่ใกล้ ค่ะสำหรับคลิปนี้จ๋าพาปลูกก็ ก็ พาดูคลิปพาดูสวนผักที่จะตัดได้ในวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องจ๋าพาปลูกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ